ปัญหาของรูปทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากทำอย่างไรดูกันนะครับอืมนั่นเขาบอกว่ามีใส่ลูกเหล็กนะครับที่เป็นลูกบาศก์นะเล็กๆนะฮะที่มีขนาดเป็นหกสิบเซนคูณหกสิบเซนคูณหกสิบเซนกลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแปดอันลงไปในนี้นะครับ นี่ใส่ลูกบาศก์เข้าไปนะครับหกสิบคูณหกสิบเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็อยู่ในถังสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดสามเมตร นะฮะนี่คือสามเมตรนะ กว้างสามเมตรยาวสี่เมตรสูง ห้าจุดห้า เมตรเข้าไปนี่ นะมันจะกลายเป็นสามคูณสี่คูณห้าจุดห้ากลายเป็นลูกบาศก์เมตรนะฮะ โอเค อ่าจากนั้นก็บอกว่าเราเปิดน้ำแปดอันนะแปดอันนะใส่ให้หมดแปดอันด้วยกันปุ๊บนะ แล้วก็เปิดน้ำลงไปนะครับใส่ถังประมาณสิบหกนาทีอ่าปรากฏว่าน้ำเต็มนะใส่น้ำลงไปเลยครับนะ มีลูกบาศก์แล้วก็ใส่น้ำไปปุ๊บจนเต็มจนเต็มถังนะฮะโอเค อยากทราบว่าเราจะใส่ เปิดน้ำใส่ในถังเนี่ยนาทีละกี่ลิตร อ๋อ เราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย เราต้องเติมน้ำเท่าไหร่ นะเติมน้ำในถังเท่าไหร่ต้องรู้ก่อน นะเขาเรียกว่าปริมาตรที่เติมนะฮะ ปริมาตรของ ที่เติมนะครับไม่ได้เป็นปริมาตรของถังทั้งหมดนะฮะเพราะว่ามันใส่อะไร ใส่ไอ้ลูกบาศก์ก้อนนี้ไปด้วย มันจริงๆแล้วก็เกิดจากอะไรถ้าอยากรู้ว่าน้ำต้องเติมเท่าไหร่ก็เอาปริมาตรทั้งหมดตั้ง นะก็คือปริมาตรของถัง มาลบกับปริมาตรของใครครับ ของ ลูกเหล็กนะฮะของเหล็ก โอเคไหมครับโอเค จากนั้นนะฮะ อ่าพวกนี้เราจะใช้เป็นหน่วยเป็นลิตรเลยกันนะอ่าเริ่มต้นอันนี้คือปริมาตรก็คือสามคูณสี่คูณห้าจุดห้าใช่ไหม เออลูกบาศก์เมตรเป็นเป็นลิตรยังไงอ่าจำได้ไหมสูตรมานะหนึ่งลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรอันนี้ต้องจำสูตรให้ได้นะ อ่ะ งั้นนี่เป็นลูกบาศก์เมตรใช่ไหมลูกบาศก์เมตรก็เปลี่ยนลูกบาศก์เมตรให้เป็นลิตรหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กคูณนะครับคูณพัน อ่าจบแล้วทำให้เป็นลิตรทั้งหมดนะฮะลบกับ ปริมาตรอันนี้นะก็หกสิบ คูณหกสิบ คูณหกสิบ คูณอีกแปด แปดลูกนะฮะอันนี้มันเป็นหน่วยอะไร ลูกบาศก์เซนเอ๊ ทำไงให้เป็นลิตรมา หนึ่งลิตร จะเท่ากับ หนึ่งพัน กัน แต่เป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรโอเคไหมฮะ อันนี้ออกมาเป็นลูกบาศก์เซนใช่ไหมลูกบาศก์เซนนะฮะ ลูกบาศก์เซนจะเปลี่ยนเป็นลิตรได้ยังไงหน่วยเล็ก นะเล็กกว่าก็คือมีตัวเลขเยอะ ถ้าตัวไหนมากคือมีตัวเลขน้อยนะครับต้องต้องหารนะครับหารพันนะฮะ หาร หนึ่งพัน ไปโอเค ตัวนี้แหละคือปริมาตรที่ต้องเติมจะออกมาเป็นลิตรนั่นเองนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราก็คูณนะครับอันนี้ก็คูณเท่าไหร่ เอาสี่คูณกับ นะสี่คูณกับ ห้าจุดห้า สี่ ห้า ยี่สิบนะฮะทดสองนะสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับซื้อยมหนึ่งเนี่ยปึ้ง ประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์นะฮะคูณอีกสามได้ หกสิบหกเติมศูนย์ไปอีกสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกหมื่นหกพันนะครับ แล้วจากนั้นมาลบกับไข่ศูนย์ตัดศูนย์ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หก หก สาม หก สาม หกคูณกับหก สองร้อยสิบหก คูณแปดเข้าไป แปด หก สี่สิบแปดทดสี่เนาะ แปด หนึ่งเป็นแปดบวกสี่ สิบสองทดหนึ่ง แปด สอง สิบหกนะสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะครับโอเค อ่าจับลบไปเลยนะครับอันนี้คือหน่วยเป็นลิตรนะครับ ดังนั้นลบกันแล้วนะครับก็จะได้เท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดสองแปดนี่ยืมมาเป็นสิบ เหลือเก้าเหลือเก้าเหลือห้าเนาะอ่าสิบลบกับแปดเหลืออะไรเหลือสอง เก้าลบสองเหลือเจ็ด เก้าลบเจ็ดเหลืออะไรเหลือสองแล้วก็ห้าลบ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ครับ หกหมื่นสี่พันสองร้อยอันนี้หน่วยเป็นลิตรนะครับอันนี้คือปริมาตรที่เติมนะครับ แต่เขาบอกว่าต้องการเอ่ออยากรู้ว่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาที มันจุได้กี่ลิตรก็ มีทั้งหมดกี่นาทีล่ะก็จัดการหารนะครับ หารสิบหกไปโอ้โหนะหารสิบหก อ่ามาหารยังไง หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด สองเอาสิบหกหารนะฮะ อืมสิบหกหารใช่ไหม สิบหกหารสิบหกอะไรสิบหก สิบหก สี่ หกสิบสี่เป๊ะเลยนะฮะสิบหก สี่ หกสิบสี่ เอาศูนย์ไปแล้วดึงสองมาเติมศูนย์ไป ดึงเจ็ดมาสิบหก หนึ่งเป็นสิบหก ลบกันเหลือหนึ่งลบกันหนึ่งสิบเอ็ดดึงสองมา สิบหกอะไรนะเจ็ดไหมเจ็ด หก สี่ สิบสองทดสี่ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดโอเคเป๊ะเลยนะครับตอนตอนนี้ตอบอะไรครับ ก็เติมน้ำในนาทีละอะไรครับ สี่พันสิบเจ็ด นะฮะ ลิตรต่อนาทีนั่นเองโอเค